ไม่ทราบว่าภาพและเสียงชัดเจนไหมครับ ผมจะพยายามมาไลฟ์ทุกวันนะฮะ ช่วงเวลา 17 นาฬิกา นะครับ ครับขอบคุณมากครับเสียงและภาพชัดเจนนะครับ อัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ พื้นที่ที่ ยังมีประเด็นที่จะต้อง โต้แย้งกันนะครับ คือพื้นที่ บริเวณบ้านหนองจาน และส่วนหนึ่งนะครับในเขตความรับผิดชอบของกองทัพเรือนะครับ เราล้อมรั้วเข้าไว้แล้วนะฮะ เขมรมาลักลอบตัด ก็ให้มันตัดไปครับ ก็ให้มันตัดไปตัดก็ล้อมใหม่ ตัดก็ล้อมใหม่นะครับเดี๋ยวยิงกันจนได้แหละนะครับเดี๋ยวเกิดปะทะกันจนได้แหละนะครับ เราก็ไม่ยอมนะครับ เราก็ไม่ยอม เรื่องเปิดด่านนี่ ผมยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับยังไม่ได้โทรศัพท์สอบถามเลยวันนี้จบภารกิจมาก็มาไลฟ์เลยนะครับ ยังไม่ได้สอบถามรายละเอียดเลยนะครับ ประตูเล็กนี่ประตูเล็กด่านช่องเล็ก ช่องประตูเล็กนี่เขาจะเปิดให้คนไทยที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยเดินข้ามมานะฮะแล้วก็คนเขมรที่จะกลับบ้าน เดินข้ามไปแต่ไม่ได้เปิดให้ทำมาค้าขายหรือเปิดให้นักเล่นการพนันข้ามไปเล่นบ่อนคาสิโนนะครับ เท่าที่ผมทราบเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้น้องนี่บอกเฮ้ยพวกเราอย่าไปฟัง สนับสนุนพวกให้ร้ายพระอาจารย์คึกฤทธิ์มีความประพฤติเรียบร้อยอ๋อ นี่ลูกศิษย์พระอาจารย์คึกฤทธิ์ใช่ไหมฮะ ผมเองนี่ไม่ได้อคติอะไรกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์อะไรนะครับ ผมไม่ได้อคตินะครับ แต่ว่า เพียงแต่ผมสอบถามข้อมูลจากทาง เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะครับเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะครับว่า ผมไม่อยากให้เกิดหรอกครับกรณีที่จะต้องไปจับพระดำเนินคดีพระนะครับ จับพระดำเนินคดีพระนี่ ผมไม่อยากให้เกิดหรอกครับผมเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับ วันที่ เดือนตุลานี่อย่าไปทอดกฐินอีก2วัดนะฮะ เดือนตุลาก็จะไปทอดกฐินอีก2วัดนะครับ แต่ว่า ในเมื่อมีคนไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับ พระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับ ตำรวจ ปปท.ท่านเลขาโก นะครับ ก็ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงิน การตรวจสอบเส้นทางการเงิน เงินวัด เงินวัดวัดเป็นนิติบุคคล เงินวัดได้ไปจากญาติโยมเขาศรัทธา และบริจาคเข้าไปในวัด นะครับ เจ้าอาวาสวัด จะนำไปใช้ในกิจของสงฆ์ นะครับย่อมได้ นะครับ ย่อมได้ เช่นเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟทนุบำรุงวัดทำศาลาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับ แต่กรณีที่โอนเงินวัด ไปให้บุคคลอื่น ไปให้บุคคลอื่น ถือว่ามีความผิด นะครับถือว่ามีความผิดทางอาญานะครับ แล้วเจ้าอาวาสวัดนี่เป็น ถือเป็นเสมือนเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็ต้องรอครับรอตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานเสนอศาล ออกหมายจับนะครับออกหมายจับ หรืออาจจะใช้ออกหมายเรียกเข้าไปนะครับแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ชี้แจงนะครับ เงินวัดนี่ครับใครไปแตะต้องไม่ได้หรอกครับ ส่วน เจตนาจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์นี่ก็ต้องไปสู้คดีกันนะครับ ยังมีขั้นตอนของกระบวนการสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับรวบรวมพยานหลักฐาน งานนี้ก็จะเป็นอำนาจของทางปปท.นะครับปปท.ถ้ากรณีเจ้าหน้าที่รัฐคือเจ้าวาดวัดเนี่ย เอาเงินวัดโอนออกไปให้บุคคลอื่นเนี่ยนะครับส่วนจะไปแก้ตัวกันยังไงนี่เป็นเรื่องของท่านนะครับที่จะไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนนะครับ ยังมีชั้นพนักงานอัยการอีกนะครับจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งฟ้องศาลนะฮะเพื่อส่งฟ้องศาลนะครับ แต่อาการมันไม่ดีไงนะครับอาการมันไม่ดีนะครับอาการมันไม่ดี นะฮะ คนไปแจ้งความ ทนายอนันตชัยไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความนะครับก็ ทนายอนันตชัยก็คงมีพยานผมไม่มีพยานหลักฐานในมือเลยนะครับไม่มีพยานหลักฐานในมือเลยนะครับเพียงแต่ด้วยความเป็นห่วงนะครับผมไม่อยากให้พระ รูปไหนไปถูกดำเนินคดีแล้วครับมันเสื่อมพระพุทธศาสนา นะครับ ผมไม่ได้อคติอะไรกับพระนะครับ เจอพระก็ยกมือไหว้ทั้งนั้นนะครับพระบวชใหม่ๆเดินบิณฑบาตผมก็ยกมือไหว้ใส่บาตรนะฮะมา เพียงแต่เราเป็นห่วงนะครับพระดังๆ พอที่จะเป็นหลักในการเผยแพร่คำสอนของ พระพุทธศาสนาไปโดนล่วงกันหมดล่วงล่วงล่วงกันเป็นแถวเลยนี่นะ ผมฟังคำชี้แจงแล้วครับ <coughs> ฟังคำชี้แจงของทางวัดแล้วนะฮะที่ทนายออกมาชี้แจงนะฮะ มัน นักข่าวไม่สอบถามนักข่าวก็น่าจะถามไปตรงๆเลยว่า สรุปแล้วเอาเงินวัดโอนออกไปให้ใครหรือเปล่า นะครับ ถามแค่นี้ครับ สรุปแล้วเอาเงินวัด โอนออกไปให้ใครหรือเปล่าถ้าโอนออกไปให้มันก็จบแล้วครับ นะครับจบแล้วครบองค์ประกอบความผิดแล้วนะครับ ส่วนจะไปชี้แจงว่า เอาเงินไปทำอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอาเงินไปทำอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราไม่รู้ครับผมฟังคำชี้แจงยังไม่เคลียร์นะครับเห็นบอกว่าจะไปตั้งมูลนิธินะครับมูลนิธิ ที่จริงน่าจะชี้แจง ว่าจะเอาไปสร้างวัดที่เยอรมันเลยจะดีกว่านะครับ นะฮะเอาไปสร้างวัดที่เยอรมันนี่ก็จะดีกว่านะครับ แต่ไปตั้งมูลนิธิมูลนิธินี่มันไม่ใช่วัดนี่ครับมูลนิธินะครับมูลนิธิมันไม่ใช่วัดนี่ครับมูลนิธิจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่เจตนารมณ์ของมูลนิธิ คนจะใช้จ่ายเงินในมูลนิธิก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับ ผมพอรู้ข้อมูลจาก ทางทีมงานสอบสวนครับเอามาพูดมากไม่ได้ครับเดี๋ยวรอครับ สาธุชนญาติโยมนะครับไม่ว่าจะเป็น ใครนะครับรออีกไม่กี่วัน นะครับตำรวจก็มาพูดมากไม่ได้นะครับรอรวบรวมพยานหลักฐาน รอรวบรวมพยานหลักฐานเสนอศาลขออนุมัติออกหมายจับนะครับเดี๋ยวขั้นตอนก็ดำเนินการต่อไปนะครับ ขั้นตอนก็ดำเนินการต่อไป โอ้ เดี๋ยวนะฮะ ไอ้กรณีไปยุ่งเกี่ยวกับสีกาหรือ ปาราชิกนี่ยังไม่มีผมยังไม่ได้รับฟังพยานหลักฐานนะครับถ้าที่ผมสอบถามนี่นะครับเกี่ยวกับเรื่อง เอาเงินวัดออกไปโอนเงินวัดออกไป เอาเงินวัดออกไปใช้เนี่ยนะฮะ ผิดทำนองครองธรรมอันนี้มันมีความผิดครับมันมีความผิดนะฮะ ถูกต้องครับผู้หญิงสีกาเนี่ยไม่ควรผมนี่อคติเลยนะถ้าพระองค์ไหนที่ว่ามีสีกาเป็นโยมอุปถากเนี่ย ผมอคติครับ พระองค์ไหนก็ช่างถ้ามีสีกาเป็นโยมอุปถากผมอคติครับ ก็ใช้ผู้ชายไปสินะครับ ใช้ผู้ชายเข้าไปเป็นโยมอุปถากนะครับ เอาผู้หญิงไปใกล้ชิดนี่ไม่ได้ครับผู้หญิงมันชอบข่มกัน นะครับ อาจจะจิตใจไม่มีอะไรอ่ะอาจจะจิตใจดีก็ได้นะครับอยากจะทำบุญแต่ก็อยากแสดงตัวเป็นคนสนิท ของพระดัง ของเจ้าอาวาส ภาพมันก็จะออกมาไม่งาม พระที่เหลืออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปไหนชั้นไหนนะครับ ที่มีสีกาเป็นโยมอุปถากนะฮะ บอกให้สีกาออกไปไกลๆนะครับ และใช้โยมอุปถากที่เป็นผู้ชายไม่ได้เหรือมันจะตายเหรือท่าน ใช้โยมอุปถากเป็นผู้ชายนะโยมใกล้ชิดเป็นผู้ชายนะครับ พวกสีกาเนี่ยนะครับ ถอยออกมาหน่อยถอยห่างออกมาหน่อยดีกว่านะฮะ โอ้โห ถอยห่างมาหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเหมือน พระอาจารย์มิซุโอะ ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องไปใช้ผู้หญิง นะ ไม่เข้าใจ โยมอุปถากเนี่ยเป็นผู้ชายสินะครับถ้าโยมผู้หญิงก็ต้องเอาแก่รุ่นแม่แหละ นะครับ ไอ้ผู้หญิงสาวๆด้วยยิ่งแต่งตัว โชว์นั่นโชว์นี่ด้วยนี่ไม่ควรให้เข้าใกล้เลยมันไม่งามครับมันไม่งามนะครับ โอ้ยพระยังไม่ตัดจิกกระปูนี่นะครับ เอาไปใกล้ไม่ได้แล้วครับถ้าตัดจิกกระปูแล้วนี่ก็แบบขันทีก็ ว่าไปอย่างนะ เสียพระหมดนะครับเสียพระหมดนะครับอย่าให้ผู้หญิงไปใกล้เลยนะ ผู้ชายก็ ไม่มันโชว์ไง มันโชว์ไงมันโชว์ความว่ากูใกล้ชิดนะ ครับกูใกล้ชิดนะครับ กูใกล้ชิด แล้วก็ เป็นพระหนุ่มลูกงามด้วยแล้ว เสียคนหมดครับไปใกล้ชิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยว มัน ลำบากนะผมทุกวันนี้ผมเห็นก็ไหว้ผ้าเหลืองนะผมไหว้ผ้าเหลืองนะครับ เงินที่เราทำบุญไปเราก็ถือว่า เราทำไปด้วยจิตศรัทธานะครับอนุโมทนาบุญไปแล้ว โทษฝ่ายหญิงไม่ได้ <laughs> มันก็พอกันแหละครับ หญิงร้ายชายชั่วนะฮะ นะครับ แต่เงินวัดเนี่ยเอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้ครับจะโอนไปให้เมีย โยมพ่อโยมแม่โยมเมียโยมลูกยังไม่ได้เลยเงินวัดต้องใช้ในกิจของสงฆ์ ในกิจการของวัดครับจะอ้างว่าเอาไปทำโน่นทำนี่มันไม่ถูกแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นผมเป็นเจ้าวาดวัด ผมได้เงินญาติโยมทำบุญมาเนี่ยผมก็โอนไป ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สมมุติว่าผมโอนไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็อาจจะไป จัดตั้ง สร้างที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาที่สวิตเซอร์แลนด์สิ่งแรก จะต้องทำคือต้องไปซื้อที่ดินซื้อบ้าน ซื้อเป็นชื่อใครซื้อชื่ออาตมา มันก็ผิดแล้วครับมันก็ผิดแล้วนะฮะ ไปชี้แจงกับศาลเอาก็แล้วกันนะครับชี้แจงกับพนักงานสอบสวนชี้แจงกับศาลก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ไปสร้างวัดเลยนะ สร้างวัดเลย สร้างวัดเลย มันยังพอจะฟังขึ้นหน่อยนะ วัดไทยในเยอรมันวัดไทยในอเมริกาวัดไทยในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นวัดแล้วกฎหมายไทยมันไม่ได้คุมไปที่ต่างประเทศด้วยไง ถ้าเป็นวัดแล้วมันต้องไม่เป็นสิทธิ์ของใคร พอเรามรณภาพไปเราเสียชีวิตไปก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าวาดองค์ใหม่นะฮะกฎหมายต่างประเทศผมก็ไม่รู้แต่ละประเทศรายละเอียดมันแตกต่างกันนะครับ อย่าไปพูดเรื่องพระเรื่องเจ้าเลยนะฮะรอฟังก่อนดีกว่านะครับ ผมฟังอาจารย์เบียร์ แถลงข่าวแล้วอาจารย์เบียร์ก็ไม่ได้ไปปกป้องนะครับเพียงแต่อาจารย์เบียร์รับฟังความสองฝ่ายนะครับรับฟังความสองฝ่าย นะฮะ อาจารย์เบียร์ไม่ได้ไปปกป้องว่าผิดถูกอะไรยังไงต้องรอดูพยานหลักฐานครับ นะครับรอดูพยานหลักฐานนะฮะ ใจเย็นนิดนะครับใจเย็นนิดนะฮะ เงินที่โอนออกไปเป็นมูลจากมูลนิธิใช่ไหมฮะไม่ผมพูดนี่คือเงินวัดครับไม่ใช่เงินมูลนิธิอะไรนะ ครับ ถ้าเป็นเงินมูลนิธิก็ ไม่เกี่ยวกับวัดนะฮะมูลนิธิก็มูลนิธินะครับนี่เงินบัญชีวัดครับที่ผมพูดนี่เงินบัญชีวัดนะฮะ แต่ถ้าจาก สายการเงินอื่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราไม่เห็นรายละเอียดนี่ต้องรับฟังความ ชี้แจงก่อนนะครับ ท่านอย่าไปซีเรียสเลยนะฮะ มา ท่านอย่าไปซีเรียสเลยนะครับถ้าสมมุติว่า ทนายอนันตชัยไปแจ้งความ แล้วมันไม่มีพยานหลักฐานเลยไม่มีมูลเลยที่จะฟันธงว่าเป็นความผิดทนายอนันตชัย ก็จะโดน นะครับก็จะโดนดำเนินคดีเสียเองในฐานะที่ไปแจ้งความ กล่าวโทษอันเป็นเท็จให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญานะฮะโอ้โหระดับทนายอนันตชัยนี่ก็ไม่เบานะครับ ไม่ใช่ ทนายเด็กๆที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะฮะ หงุดหงิดหัวใจเปล่าๆอย่าไปฟังเลยเรื่องพระนะครับฟังผ่านๆนะครับ